มื้อนี้เมนูหยังเรา
ออกมาสิบ่ผัดกะอ่อมนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวเดี๋ยวผู้สาวจะเที่ยงเนี่ยเกินมา
บ่ผัดกะอ่อมครับมีส่ำนี้
อืม
หาพยาบาลนะผู้สาว
บอกบ่ถูกครับว่ามันสิออกมาเป็นอิหยัง
ว่าหัวเพลงกันหัวโอ้เดี๋ยวหัวว่า
อืม อันนี้ผมผมบ่ขอออกความคิดเห็นครับ
อันนี้อันนี้ก็บอกความคิดเห็นเด้อเนี่ยเด้อซีซีเรียสครอบครัวพังนี่บ่เอาเด้อ
บ่พัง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 
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เขาจะมาพยาบาลใจกล้าไหมตอนน่ะตอนน่ะเขา
ของคลิปกับพ่อพัง
เฮ็ดได้
ครับ
ไม่สดเลยนะบ่ยอม
บ่พังดอก
เออ
คลิป
บ่ยอมจะกล้ามันได้ของสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวหาปีปุ๊บกลับไปเดี๋ยวเขาก็ลืมแล้ว
ใส่ไม่สด
เอาเขาเป็นคนหาเงินแหมเขาเป็นคนหาเงินอยู่ในบัญชีเขาคักๆแหมเออ
มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน103กับ101รู้สึกว่าสิเดือดเป็นพิเศษเลยเด้เป็นจั่งใดกับเมียเดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> อ่าเมนูหยังครับผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้เรา
ผัด ตับไม่ไม่ไม่ได้กินตับ
ผัดตับ ไว้
ตับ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 
เฮ้ยแนวนั้นล่ะแนวที่ถือค้อนเขาอะ <laughs> อยู่บ้านเนี่ย
เพิ่นจอดทางเข้ามาหาตับอยู่นั่นนะเพิ่น
อื
ตับอยู่นะ
ม อันนี้พากันซอยตับครับ
แม่นบ่แม่
เฮ็ดแนวกิน
โอ้เนี่ยมันหลังวันที่สิบหกนี่ล่ะตั้งกล้องสัมภาษณ์นั่น
กะหล่ำครับ
พยาบาล
บ่บ่บ่
หมูนี่นะ
บ่บ่ต้องมาสัมภาษณ์กันดอก
สัมภาษณ์หมูนี่นะ
บ่เอาบ่เอา
กะหล่ำบ้านเขาคือจั่งของบ้านเราบ่ครับอั่นผู้ซอย
บ่บ่บ่กะหล่ำเขาบ่มีฮอดมอดบ่มีฮอดอิหยังเจาะ
บ่บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีบ่มี
บ่มี ขาวจั๊วะ
อ้า บ่ได้
นุ่มไง ขาวโบ๊ะ
โอ้ยคัก
เขาบอกเรื่องกระดำนะห้างกันไปหานุ่มเลยเด้เดี๋ยวนี้
อืมอันนี้ไฟแครอทครับ ลูกบ้านเรา101มากินกันเถอะเด้นี่ห้องเรานี่เนาะแครอทนี่อืมมื้อแลงต้องมาซิวซะแล้วนี่
ไม่ก็กระต่ายเลย
แม่นยำก๊อบๆแก๊บๆ
ที่ใส่กรอบสองอัน
ครับนี่ก็คือการบรรยากาศนะครับ การทำอาหารนะครับของ
ถ่ายรูปเลยที่
เอ่อ
รูปที่รูปที่เจ็ดห้านี่เลยครับขอตอนแรกเลย
ทีมงานนะครับ
ขอเอาไปเลย
ชั้นที่หนึ่งนะครับพากันเฮ็ดอาหาร
ผู้หกมากแล้วผู้หกมากได้เห็นเข้ามา
ครับนี่ก็คืออาหารนะครับ ที่จะรอเอ่อ
นั่นละเอาเอาท้ายเราไปลงที่ซี่เลย
รอบเจ็ดนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับก็ที่ฮอดเมื่อตอนนี้
เนี่ยไอ้มันเนี่ย
อันนี้
ต้อนรับน้องใหม่ครับ
ครับผม <laughs> ต้อนรับน้องใหม่ อ่ารอบหกมานี่บ่ได้กินข้าวได้ครับ แต่ว่ารอบเจ็ดมาสิได้กินข้าวมื้อนี้มันบรรยากาศครับมันคืออาหารครับ